การ ปฏิบัติธรรม มันเป็นชื่อมัน การค้นหาความจริงของตัวเอง คำว่าสติจึงสำคัญที่สุด ถ้าทุกคนมีสติอยู่ในปัจจุบัน สิเข้าใจลึกซึ้งมาก ในคำว่าธรรมหรือความจริงที่เจ้าของเป็นทุกข์ นะ สาเหตุของทุกข์ของเจ้าของมันมีหยัง ที่จริงมันบ่ได้ไปอยู่ในจินตนาการหรือการไกลขนาดนั้น คิดไปตามความจริงโลด คนแต่ละมื้อ ขนาดกินข้าวอยู่ ยังบ่ได้อยู่นำเจ้าของ กินข้าวอยู่แท้ๆ ในปัจจุบันเนี่ย แต่ว่าบ่ได้อยู่กับการกินข้าว ไปนึกถึงอดีต บุคคลผู้นั้น คิดฮอดผู้นั้น เรื่องราวนั้นๆ กิจการนั้นๆ เชื่อมโยงใส่อนาคตนั่นเอง มองข้ามปัจจุบันเบิด จั่งว่าขนาดกินข้าวก็ยังบ่ได้รู้จักคำว่าปัจจุบัน บ่ได้อยู่กับเจ้าของนั่นเอง ไปอยู่กับผู้อื่นเบิด นี่เริ่มต้นจากกินข้าว <laughs> มันสิคิดถึงผู้นั้น เรื่องราวนั้นๆ แล้วก็อยากให้เป็นแบบนั้น อยากให้เป็นแบบนี้ นี่ <coughs> อดีตกับปัจจุบัน ปัจจุบันนี่บ่คิดพ้อ อดีตกับอนาคตอยู่นำกัน แต่ว่าปัจจุบันในขณะที่ของเป็นลืมเลือนเบิดเลย จั่งว่ายกตัวอย่างคือการกินข้าว ที่เฮากินข้าวอยู่นี่ ถ้ายำหนาม ถ้ายำถืกก้างปักจั่งซี้ปุ๊บก็โอะอยู่ แล้วก็พยายามกัดออก แต่ว่าความคิดนั้นยังคิดถึงอดีต ยังคิดถึงเรื่องราวต่างๆ หรือว่าคิดถึงเรื่องกิจการงาน การค้าการขาย มีกำไรหรือขาดทุน แล้วก็คิดเกี่ยวข้องกับบุคคลอีกว่า ให้ติดต่อผู้นั้นจั่งสิได้กำไร เฮ็ดกับผู้นี้ขาดทุน หรือคิดถึงบุคคล บุคคลที่รักกับบุคคลที่เกลียด แล้วก็เกิดเป็นอารมณ์ความพอใจกับบ่พอใจ มีอยู่สองอย่างเท่านั้นแหละ ส่วนมากเป็นจั่งซั้น จั่งว่ายกตัวอย่างลองเบิ่ง ให้พิจารณาตามความเป็นจริงของแต่ละคนแต่ละคนเด้ บ่แม่นไปจำเอาเฉพาะ คำสอนพุทธเจ้าหรือ ต่างๆ นานาที่ได้อ่านได้ยินได้ฟังมาปุ๊บ แล้วมองออกนอกโตเบิด มองไปเป็นจินตนาการ มันเป็น เอิ้นว่าไปจำเอาแต่หลักการ แล้วก็ไปจินตนาการเป็นภาพมายาของเจ้าของเองขึ้นมา จึงบอกว่ามันบ่ได้อยู่ไกล มันอยู่เจ้าของเอง มันอยู่นำเจ้าของเอง บัดนี้เฮามาคิดถึง กินข้าวต่อไปแล้ว กินน้ำ กินหยังก็ซ่าง ความคิดทั้งหลายแหล่ บ่ได้อยู่กับการกินข้าว บ่ได้อยู่กับการกินน้ำ บ่ได้อยู่กับเดิน การยืน การเดิน การนั่ง การนอนของเจ้าของ อยู่กับผู้อื่นเบิด นั่นแหละ ทุกข์มันเกิดขึ้นเพราะว่า ความคิดของเฮาบ่ได้อยู่ในปัจจุบัน ความคิดของเฮาไปหาปรุงแต่งเรื่องของผู้อื่น ให้มันเป็นอนาคต เอาตามความเป็นจริงนี่โลด หลังจาก อันนี้คือการใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละคน คนเป็นหยังมันจั่งทุกข์ มันทุกข์เพราะว่ามันยึดอดีต มันทุกข์เพราะว่ามันอยากให้เป็นไปดังใจ นั่นมันไปหาอนาคตล่ะ คิดถึงไฮ่ถึงนา สัตว์เลี้ยง หมูหมากาไก่งัวควาย คิดถึงนก คิดถึงหลายอย่าง มันบ่ได้อยู่นี่เด้ ในความคิดถึงทั้งหลายแหล่นั่น ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นการยึดเอาอดีต แล้วก็ปรุงแต่งไป นั่นสังขาร นั่นสังขารปรุงแต่งไปแล้ว ให้มันไปเกิดเป็นจั่งซั้น ให้เกิดเป็นจั่งซี้ ให้เป็นแบบนั้น ให้เป็นแบบนี้ นั่นจึงบอกว่าตัณหาคือความอยาก อยากให้เป็นดังที่ตัวเองพอใจ เอิ้นว่ากามราคะกัน หรือว่ากามุปาทานก็ถูก แล้วก็เมื่อมีกามุปาทานให้มันเป็นไปได้ดังใจที่เจ้าของคิดแล้ว บางอย่างที่บ่เป็นก็เกิดอารมณ์ความบ่พอใจเกิด นั่นสาเหตุทุกข์ ล้วนแล้วแต่เป็นสังขารคือความคิดก่อขึ้นมาทั้งเบิด เมื่ออยากให้มันเป็นไปดังกามุปาทานที่เจ้าของพอใจไว้แล้ว เมื่อมีการเข้าไปคุยเจรจากัน ก็ย่อมแสดงความคิดเห็นของเจ้าของออกมา ว่าให้เป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ตามที่ตัวเองพอใจ และยกอ้างเหตุผลทั้งหลาย เรียกว่าสีลัพพตุปาทาน เนี่ย เหตุผลทั้งหลายที่ได้ยิน ได้ฟัง ได้เปรียบ ได้เทียบ ได้ฮู้ ได้เห็น ต่างๆ นา หรือเคยกระทำมา สีลัพพตุปาทานต่อมาแล้ว อัตตวาทุปาทาน นี่ ย่อมน้อมเข้ามาสู่ความเห็นแก่ตัว ยกโต ถือตนเป็นใหญ่คือเก่า อันนี้คือชีวิตประจำวันของแต่ละคนเลย ที่คนมองข้ามในปัจจุบันของเจ้าของเอง กินข้าวก็บ่อยู่กับกินข้าว กินข้าวไปอยู่กับผู้อื่น เอาความรู้สึกนึกคิดทั้งเบิดไปไว้กับผู้อื่น สัตว์เลี้ยง สมบัติที่มีวิญญาณ สัตว์เลี้ยง คน ลูกผัวเมีย สมบัติกูเบิด หลานเหลนหล่อน สมบัติกูเบิด และก็ที่บ่มีวิญญาณ เอาไว้กับเรือกสวนไร่นา กิจการรถต่างๆ เอาไปไว้กับสิ่งสองอย่างนั่นแหละ คิดเป็นอดีตและปัจจุบัน คิดเป็นอดีตและอนาคตไป เนี่ย นี่คือประจำวันของแต่ละคนที่บ่รู้สึกโตเลยว่าเจ้าของบ่มีสติในการคิด สติอยู่แต่ว่าเป็นมิจฉาสติ เป็นสติที่เฮ็ดให้เกิดทุกข์ เป็นสติที่เกิดความเร่าร้อนและกังวล นึกถึงอดีต แล้วก็ปรุงแต่งไปเป็นอนาคต แต่ว่าปัจจุบันบ่รู้ว่าเจ้าของอยู่ ทีนี้ในการปฏิบัติธรรมทั้งหลายอีกบัดนี้ สำหรับบุคคลที่มีโอกาสในการมานั่งภาวนา จับลมหายใจ ภาวนาพุทโธหรือสวดมนต์ หรือการเดินจงกรม เว้ารวมทั้งเบิดเลย ยืนเดินนั่งนอน อาการต่างๆที่สิเกิดขึ้น คือเพิ่นว่าปีตินั่นแหละ อาการต่างๆเลยเว้า ไผสิเกิดอาการหยังก็ซ่าง ถ้าเข้าไปยึดในอาการนั้น ยังไปหาซื่อของอาการนั้น ก็คือยังติดอยู่ในหลักการ หรือยังติดอยู่ในสีลัพพตุปาทานนั้นคือเก่า แท้ที่จริงแค่มันเป็นสังขาร มันเป็นสิ่งอันหนึ่งที่เกิดขึ้น ปรุงแต่งขึ้น อันเกิดจากอำนาจจิตของเจ้าของคือเก่า สมาธิอำนาจจิตที่เฮ็ดมันเป็นไป มีอาการปีติเกิดขึ้น แบบนั้นแบบนี้ หลายๆอย่าง เป็น 10 อย่าง 20 อย่างก็ซ่าง แม้กระทั่งว่าภาพนิมิตก็คือกันที่มันเกิดขึ้นหลายๆอย่าง จริงหรือบ่จริง ถ้าเข้าใจคำว่าอนิจจา วตสังขารานี่ มันสิบ่จริงจักอย่างเลย แต่เฮาเข้าใจแล้วก็เข้าถึงลึกซึ้งกับมันเอง อนิจจา นี่แปลว่า วัตสังขารานี่ วัฏฏะแห่งความคิดทั้งหลายไม่เที่ยง วัฏฏะแห่งความปรุงแต่งทั้งหลายไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเป็นธรรมดาเนี่ย อนิจจา วตสังขารา อุปัทวานี่ เกิดขึ้นแล้วนี่ อุบัติขึ้นแล้วนี่ ยะธัมมิโนเนี่ย เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเป็นธรรมดา ก็ยังว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป นั่น แล้วเฮาสิไปยึดมันเข้ามาปรุงแต่งว่าทำไมเป็นอย่างนั้น ทำไมเป็นอย่างนี้ เฮ็ดหยังล่ะ คือบ่เป็นผู้รู้ เป็นผู้ดูซื่อๆ ดูเฉยๆ รู้เฉยๆ นะ อันนี้ยังมางงกับสิ่งที่มันเป็นแค่สังขารอันหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเก่า นิมิตหรือปฏิภาคนิมิตในการรู้เห็นนั่นนี่ก็ซ่าง ทั้งเบิดถือว่ามันเป็นแค่อนิจจา วตสังขารา สังขารทั้งหลายมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็หมุนวนไปตามของมันเอง แต่ว่าเฮาเป็นหยังจั่งทุกข์กับมัน เพราะว่าเฮายึด เฮายึดตัวนี้ ยึดอาการปีติ แล้วก็มาปรุงแต่งเป็นความน่ากลัวกับน่ารัก น่ากลัวว่า โอ้ กูสิบ่เป็นบ้าบ่ ธรรมแตกบ่ ผีบ่ อันนั้นบ่ อันนี้บ่ เจ้ากรรมนายเวรมาเอาบุญบ่ นะ แล้วไปเห็นภาพสยดสยองต่างๆ สิก็เกิดความกลัวนั่น ถ้าไปเห็นภาพดี เห็นภาพพระพุทธเจ้า เห็นภาพพระสงฆ์ เห็นภาพพุทธรูปครอบงำเจ้าของเองอยู่จั่งซี้ เกิดความปลื้มและก็ติด นี่เอิ้น นี่แหละยึดมั่นถือมั่น อันนี้แหละ ยึดมั่นถือมั่นในแค่จิตตสังขารที่มันปรุงแต่งขึ้นมาของมันเอง ด้วยอำนาจจิตที่เฮาอบรมมัน ที่เฮาพยายามที่จะฝืน ที่จะบังคับ ที่สิให้มันอยู่ ที่ให้มันนิ่ง ถ้ามันบ่เป็นจั่งเก่าเด้บัด ถ้ามันบ่ไปเห็นพระคือเก่า นั่น ถ้ามันบ่ไปเห็นแสงสว่างคือเก่า นิ่มนวลคือเก่า เกิดความทุกข์อยากให้มันเป็น เพราะว่าบ่เข้าใจคำว่าอนิจจา วตสังขารานี่ สังขารทั้งหลาย ความคิดปรุงแต่งทั้งหลาย มันบ่เที่ยงแท้แน่นอน มันมีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การเข้าไปสงบระงับเนี่ย บาดนี้ อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข การเข้าไปสงบระงับ เข้าไปนี่คือมีสติรู้อยู่ว่า เป็นธรรมดาสิ่งนั้นเกิดขึ้น แล้วมันก็ต้องดับเป็นธรรมดา ที่มันบ่ดับเพราะว่าเจ้าของนั่นน่ะ ไปจุดประกายของมัน ปรุงแต่งอยากให้มันเป็นไปได้ดังใจอยู่ตลอด ค้นคิดหาคำตอบ มีความสงสัยอยู่นะ บ่จำเป็นต้องค้นคิดหาคำตอบ บ่จำเป็นต้องสงสัยอยู่ แค่รู้ว่าสิ่งนี้เกิด แล้วมันก็ดับไปเป็นของธรรมดา ให้รู้ เนี่ย คำว่าให้รู้ รู้อยู่จั่งซั้นแหละ แต่อย่าเข้าไปเป็นผู้รู้ ถ้าเข้าไปเป็นผู้รู้แล้วมีเกิดอาการทุกข์ ทุกข์ กังวล ลังเล สงสัย อยากให้เป็น นั่น เป็นจั่งซั้น นั่นแหละ จั่งว่าแต่ละคน แต่ละคน ขนาดกินข้าวยังบ่มีสติอยู่กับตัวเอง บ่อยู่ปัจจุบันเด้ กินข้าวอยู่ก็คิดหาผู้นั้น คิดหาผู้นี้ คิดหาสัตว์เลี้ยง คิดหางัวควาย หมูหมากาไก่แมว นก หากุ้ง หาปลา หาหอยนำตามน้ำ ตามฮ่อง คิดหานา คิดหาบุคคลที่เกลียด กินข้าวสูนไปนำก็มี กินข้าวดีใจยิ้มไปนำในใจก็มี นั่นแหละ จั่งว่าถ้าเฮาอยู่ในปัจจุบัน เฮาสิเข้าใจดอก คำว่าอนิจจา วต สังขารานี่ อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุ สังขารทั้งหลาย คำว่ามันทุกอย่างเป็นสังขารเบิด สังขารที่เฮาเห็นโดยตาเฮาเห็นคือต้นไม้ภูเขาหรือบุคคลทั้งหลาย เขาก็มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา หรือสิเปรียบเทียบอย่างว่าการเกิดคือการเริ่มตาย การพบคือการเริ่มจาก นี่ก็แค่สังขารอันหนึ่ง แต่ว่าเฮาบ่ยอมรับในความเป็นธรรมชาติ ในความเป็นธรรมดา ในความเป็นอนิจจัง ในความเป็นอนัตตา เฮาก็เลยทุกข์ ทุกข์เพราะว่าบุคคลผู้นั้นจากไป เฮาบ่อยากให้จากไป แต่ว่าบุคคลที่เกลียดจากไป เฮาคันดีใจนั่นทุกข์ ทุกข์คือเก่า บุคคลที่รักจากไปจั่งซี้ ยึดปรุงแต่งในภาพอดีตเก่าๆ อารมณ์นั่น เข้ามาหาอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ นา อยากให้มันได้นี่ เป็นแบบนี้ นี่แหละจั่งว่ามันอยากให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ แม่น อยากได้แบบนั้นแบบนี้ อยากให้เป็นแบบนี้แบบนั้น เนี่ย ตัณหาคือความอยาก อุปาทานคือความยึด ถ้าเฮาน้อมเข้ามาสู่ความคิดในปัจจุบันได้ มันสิทันเบิดนั่นแหละ ของเกิดของดับ คือการพบจั่งซี้ มันก็เป็นการเริ่มจากกันทั้งเบิดนั่นแหละอยู่นี่ การเกิดคือการเริ่มตายนะ ถ้าเฮาแน่ใจมั่นคงในสิ่งนี้แล้ว เฮาสิไปอาลัยอาวรณ์และเสียใจหยัง เพราะว่าเฮาเข้าใจธรรมชาติของสิ่งทั้งปวงเกิดขึ้นแล้วเป็นธรรมดา ย่อมดับไปเป็นธรรมดา นี่มันธรรมดาอยู่นี่ ในความรู้สึกของเฮา มันบ่บอกอาการอิหยังเลยว่า เป็นทุกข์กับมันหรือเป็นสุขกับมัน มีแต่รู้กับรู้ ทันกับทัน สิ่งนี้ควรบัดนี้ สิ่งนี้ควร เฮาสิควรเฮ็ดจั่งใดในการจัดการ เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมีเด้บัดนี้ สมมุติว่าคนที่ขาดสิ้นและรู้เท่าทัน สังขารทั้งหลายมันเกิดขึ้นแล้ว เมื่อมีการพบเห็นคบหา สิ่งนั้นเหล่านี้จั่งซี้ เฮาสิจัดการแบบใดเพื่อไม่ให้เกิดความหม่นหมองใจทั้งเขาและเราบัดนี้ ธรรมนั่นแหละ ความยุติธรรม แล้วก็เดินตามธรรม ถูกต้องที่สุดแล้วคือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปนี่ เฮ็ดไปตามนี้เลย บางครั้งก็อาจจะผิดใจเขา เพราะเขายังบ่อาจสามารถละได้ แต่อันใดก็ตาม ถ้าทำไปตามสัจจะ คือความจริง ความจริงของธรรมชาติ ความจริงของโลก ความจริงของธรรม ความจริงที่ในการกระทำของเฮาเอง ไม่มีการเบียดเบียนทำลายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน แม้กระทั่งคำพูด แต่ว่าเขาสิดึงเข้ามาเป็นศัตรูก็เป็นเรื่องของเขา แต่ว่าเฮาบ่มีศัตรูแล้ว เฮารู้เท่าทันมันแล้ว ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือใจของเจ้าของเอง คือความคิดของเจ้าของเอง นี่เฮารู้เท่าทัน รู้เท่าทันตัณหาอุปาทานของเจ้าของเองแล้วเนี่ย มันเลยเกิดเป็นว่าบ่มีศัตรูจักคนเลย การกระทำสิ่งใดก็ซ่างย่อมเป็นกลาง ถือสายกลางบ่สุดโต่งทั้งสองส่วนละบาด <coughs> เขาว่าดี สมมุติว่าเขาว่าดี ก็เป็นเรื่องของคนผู้ว่านั้นว่า เขาว่าเลวก็เป็นเรื่องของคนผู้นั้นว่า เฮาย่อมบ่ไปอธิบายขยายความ เอิ้นว่าแก้โตกับบุคคลที่ว่าเลวเฉยๆ เนี่ย ความรู้สึกนี่สิบ่มี ความรู้สึกบอกได้ทั้งเบิด เป็นเครื่องยืนยันได้ แต่ความคิดกับปากนี่มันอาจจะบ่ทันได้เป็นถึงความจริงได้ แต่ความรู้สึกภายในของเฮาเองต่างหากนี่แหละ บอกกับของเองได้ว่าเฮาปล่อยแท้หรือบ่แท้นะ ปากมันเว้าอย่างหนึ่งมันตั๋วได้เบิดนั่นแหละ แต่ว่าความรู้สึกโกหกตัวเองไม่ได้ นั่นแหละ คนที่ว่าดี เฮาก็บ่ไปยกตัวเองขึ้นมา เนี่ย เฮ็ดไปเป็นกลางๆ ว่าเฮา ถ้าเว้าถึงระดับนี้ บุคคลเหล่านี้มีแต่บุคคลสงเคราะห์โลกแล้วเด้ บ่แม่นเว้าเรื่องของคนที่บ่ทันได้อาจสามารถวางทุกสิ่งทุกอย่างได้เด้ คนที่วางบ่ทันได้เป็นไปบ่ได้ เพราะว่ามันยังมีตัวอยากและตัวยึด ถ้ามีตัวอยากตัวยึดน่ะ สิมาทำอิหยังเป็นกลางๆบ่ได้ดอก ย่อมมีความเคลือบแฝงแอบแฝงโดยผลประโยชน์ เวลาเฮ็ดหยังก็ซ่าง ย่อมมีเคลือบแฝงโดยผลประโยชน์ บ่เพื่อผู้นั้นก็เพื่อผู้นี้ ไหนได้ มันก็ลงมาเพื่อกูเองคือเก่า แต่ผู้เพิ่นบ่อาจ บ่เฮ็ดเพื่อตัวกูเองแล้ว คือบ่มีตัวตนแล้วนี่ รู้เท่าทันสังขารทั้งหลายที่มันเกิดมันดับแล้วนี่ สิเฮ็ดอิหยังเป็นที่เอิ้นว่ายุติธรรมที่สุด เป็นกลางที่สุดนั่นแหละ จั่งว่าให้ทุกคนเข้าใจ แม้กระทั่งการปฏิบัติโดยภายใน ภายใน ทุกคนติดหลาย ติดอันนี้แหละ ติดอาการปีติ รู้สึกว่ามันแม่นหยัง มันคืออะไร อันตรายไหม ควรจัดการยังไง บ่ต้องจัดการยังไง เฮ็ดไปเถอะ ถ้าเข้าใจคำว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงนี่เกิดขึ้นแล้วนี่เป็นธรรมดา ก็ย่อมดับไปเป็นธรรมดา ก็แค่ให้รู้ว่ามันเกิด แค่รู้ว่ามันดับ แต่ว่ามันบ่อยากให้ดับนี่ติ เพราะว่ามันยึด อย่างที่ว่า คือเฮากินข้าวบัด คิดถึงผู้นั้น คิดถึงผู้นี้ คิดถึงสัตว์เลี้ยง คิดถึงเรื่องราวต่างๆ อันที่เป็นอดีต คิดไล่มาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยจนว่าเฒ่าเป็นผู้ใหญ่อยู่พุ้นล่ะ คิดถึงอารมณ์ต่างๆ ที่พอใจและบ่พอใจมั่งนะ ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นสังขารทั้งเบิดนั่นแหละ ภาพนิมิตต่างๆ ปฏิภาคนิมิตต่างๆ ก็ซ่าง มันก็เป็นแค่ของเกิดของดับ มันเป็นของเห็นภายใน บ่จริง เรื่องต่างๆ นี่ นั่นแหละ ถ้าเฮาถือเป็นจริงเป็นจัง เฮาก็เป็นบ้าไปกับมันแหละ ง่ายๆ มันบ่ได้เป็นอิหยังยากเด้ ธรรมะ คำว่าความจริง ความจริงของทุกข์ของตัวเอง สมุทัยคือสาเหตุทุกข์ของตัวเอง สาเหตุของมันคือความยึดและความอยาก ความอยากและความยึดนั่นเอง ไปคิดถึงอดีตเนี่ย ยึดคือเก่า ให้มันเป็นอนาคตก็ยึดคือเก่า นั่น ให้มันเป็นไปได้ดังที่ตัวเองพอใจนั่นแหละ จึงว่าทิฏฐุปาทาน ไอ้ตัณหาคือความอยาก หรือกามุปาทานทั้งหลาย สรุปลงว่าอยากได้ดังใจ ให้มันถืกอารมณ์กู อารมณ์นี่กูมัก กูพอใจอารมณ์นี่ อารมณ์นี่แหละ เรียกว่ากามุปาทาน ความพอใจ ทิฏฐุปาทาน เอาความคิดเห็นของตัวของเอง ออกแสดงให้ผู้อื่นยอมรับ คำว่าออกแสดงให้ผู้อื่นยอมรับ ย่อมมีเหตุผลต่างๆ ที่เข้ามายกอ้าง ที่เคยได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็น ได้เป็นได้ปฏิบัติมา เลยเอิ้นสีลัพพตุปาทาน สุดท้ายมามันก็ลงอัตตวาทุปาทาน ยกตนเป็นใหญ่คือเก่านะ ทุกอย่างนี่เป็นหัวใจเดียวกัน เป็นความรู้สึกเดียวกัน เป็นสิ่งเดียวกัน บ่ได้แยก แต่ว่าอธิบายความซ่อนเร้น ความเร้นลับ ความที่เฮาบ่เข้าถึงมัน ว่ามันคือสิ่งเดียวกัน มันเลยแยกว่าอันนี้นะ เป็นกามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทาน อัตตวาทุปาทาน จุดใหญ่มันให้รู้เท่าทันสังขาร คำว่าสังขารคือความปรุงแต่ง ปรุงแต่งนอก คือเฮาเห็นต้นไม้และภูเขา บุคคลที่เฮาเห็นกัน หรือปรุงแต่งนอก ความเกิดคือการเริ่มตาย การพบคือการเริ่มจากนะ บ่จากเป็นก็จากตาย นี่ก็เป็นสังขารอันหนึ่ง ธรรมดาแล้วเฮาสิยึดเฮ็ดหยัง สังขารในบัดนี้ คือนิมิตต่างๆ หรืออารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดขึ้นในภาคการปฏิบัติต่างๆ เห็นนั่นเห็นนี่ก็แล้วแต่ เกิดความรู้สึกในปีติทั้งห้าเป็นเบื้องต้น ที่จริงมันเยอะกว่านั้น มันก็แค่ว่าเป็นของเกิดดับ สิไปยึดมันมาเฮ็ดหยัง แม้กระทั่งว่าการเข้าไปเห็นพระพุทธเจ้า เนี่ย แสงสว่างจ้าอยู่ ก็ยังบ่ยึดเลย มันก็เกิดดับ มันมีจริงหรือว่า มันมีอยู่บ่ล่ะนี่ ในขณะนี้ ปัจจุบัน ณ ขณะนี้นั่นแหละ จั่งว่าถ้าเฮาคิดว่ามันมี มันก็มี ถ้าคิดว่ามันบ่มี มันก็บ่มี เข้าใจว่าจักหน่อย สิไปคิดฮอดอดีตและอนาคตมันเฮ็ดหยัง ก็ยังว่าอยู่ปัจจุบันแค่นี้ ความเจ็บไข้ได้ป่วยจั่งซี้ หลายๆ คนก็ยังไปคิดว่า มีคนใส่ของ มีคนเฮ็ดใส่ อันนั้นอันนี้ สิไปสนใจมันหยัง นั่นมันยังบ่ทันได้ถึงพระรัตนตรัยแท้เด้นั่นน่ะ แต่คนที่เข้าถึงพระรัตนตรัยแท้นี่ พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธะนี่คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน คือตัวกูเอง ธัมมังสรณังคัจฉามิ มรรคมีองค์แปด นี่ธรรมะ เห็นบ่ เดินตามท่านนี่ สังฆังสรณังคัจฉามิ เนี่ย เราเป็นผู้เดินอยู่แล้วนี่ มรรคมีองค์แปดนี่ มันก็เป็นตัวเองคือเก่านั่นแหละ นี่แหละสังฆังมันหยัง พุทธังธัมมังสังฆังหยังก็พึ่งตนพึ่งธรรม ธรรมกับตนเป็นหนึ่งเดียวนะ มันสิไปไสหว่า ง่ายๆ เนาะ พอ
สาธุ